กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวจันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องของบ่าวจัน Channel เนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกับบ่าวจันมื้อนี้พี่น้องบ่าวจันอยู่ที่หมู่บ้านลำพันเนาะพี่น้องเนาะอ่าเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยกะผู้เนาะฝนตกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งดินฟ้าอากาศเนาะตามทุ่งไร่ทุ่งนาแต่ว่าเพิ่นเก็บเกี่ยวแล้วช่วงนี้พี่น้องเอ้ยเป็นนาแซงเนาะอ่ากะมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวจันมาอ่าบ้านลำพันมื้อนี้เนาะบ่าวจันสิมาหาสาวจวนพี่น้องเอ้ยอ่ากะบ่าวจันหลังจากที่บ่าวจันมาซื้อที่ซื้อดินให้เพิ่นตั้งแต่โดนๆแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะกะบ่ได้มาใกล้มาทัดเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยอ่ากะมามื้อนี้เนาะกะมีผู้ใหญ่ใจดีอ่าอยู่ทางประเทศประเทศไทยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอยู่ทางฝั่งไทยอ่าเพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกนามเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นได้ฝากเงินมาให้สาวจวนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยพอได้เอ่ออ่าใช้จ่ายในครอบในครัวเนาะอ่ากะบ่หลวงบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นเงินบาทก็ สามพัน บาทเนาะอ่าแลกเป็นเงินกีบแล้วก็สิตกอยู่ประมาณอ่าหนึ่งล้านกีบพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเมื่อมื้อนี้ก็บ่าวจันก็สิมามอบให้ทางสาวจวนเพิ่นก็ได้เบิ่งได้ชมจากช่องของอ่าบ่าวบ่าวจิตบ่เมื่อก่อนพี่น้องเนาะมาถ่ายเพิ่นว่าเพิ่นนี่ป่วยเนาะเป็นโรคไทรอยด์ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นข้อกินเลือดนั่นแหละเนาะอ่ามื้อนี้ก็บ่าวจันสิเข้าไปเบิ่งอาการเพิ่นเป็นจังไดเนาะอยู่กินจังไดพี่น้องเอ้ยไปสาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวจันก็ได้มาฮอดอาหารค้าอาหารขายของสาวจวนเพิ่นไปที่เฮียมห้อยพี่น้องเอ้ยกะบรรยากาศก็สิมืดๆเด้อพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่ามืดผ้ามืดฝนพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่เนาะ <laughs> ฝนตกพี่น้องเอ้ยโอ้โตเนาะอ่าถือว่าอากาศยามนี้ก็เป็นยามฝนแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าฟ้าฝนชนทาก็ตกดีตกคักดีพี่น้องเนาะปีนี้เนาะ <laughs> ก็ถือว่าสาวจวนเพิ่นก็อ่าคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่าทำมาค้าขายขายดอกบัวคือเก่าเนาะหม่องเก่าหม่องเดิมพี่น้องเอ้ยอ่าจักสิมีหยังเพิ่มเติมหรือบ่เนาะมื้อนี้ไปพี่น้องเอ้ยเข้าไปทักทายสบายดีสาวจวนนำกันเนาะโอ้รถล่างก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปพ่อพี่น้องเนาะโอ้โต <laughs> อ่าสบายดี
จ้าสบายดี
โอ้ยขายดอกบัวคือเก่าเนาะ
โดย
ยังบ่เบิดบ่นี่
ยัง
<laughs> โอ้โดยโดยโดยอ่าสบายดีก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวนี้ไม่ให้แน่
หายากบ่จันเอ้ย
<laughs> อ่าโอเคอ่าไปทางใดล่ะหมอน้อยลูกลูกสองคนไปทางใด
ขึ้นรถท้ายเมื่อมันก็หันนี่
หากะเมื่อนี่บ่
โดย
โอ้เมื่อก่อนนี่ก็มาอยู่บ่แต่เช้าพู
มา
อืมขายแต่เช้าเพิ่นบ่มื้อนี้กะ
ขายแต่เช้าพุ่นเลย
<laughs> เป็นจังไดขายดีอยู่บ่
บ่บ่ขายยากบ่บัวก็ได้
ขายยากเนาะมันบ่ค่อยมีคนผ่านเท่าใดเนาะเดี๋ยวนี้
โดยบ่มีรถมา
บ่คือช่วงหน้าแล้งเนาะ
โดย
เอ่อหมอน้อยมื้อหนึ่งเข้าท่าบ่
มื้อหนึ่งค่ะ
เออพี่น้องเอ้ยกำลังสิเก็บห้านบ่เมื่อกี้นี่
กำลังสิเก็บ
อืมยังขายบ่เบิดซ้ำผู้พี่น้องเอ้ยยังจักมัดอันนี้
เลย ยัง
สอง
จักมัดเจ็ดมัดบ่
สี่
เจ็ดมัดนี่แหละ
หกเจ็ดมัดเนาะมัดเท่าใดเจ้าขาย
มัดสิบพัน
มัดสิบพันคือเก่าพี่น้องเอ้ยโอ้ถือว่าดอกบัวนี่ก็ขายได้ตลอดปีได้เนาะ มันมันเป็นทุกยามได้บ่นี่
เดี๋ยวมันก็หมดแล้วน้ำท่วม
อื
น้ำท่วมแล้วก็หมดแล้ว
ม โอ้ถ้าอัน ช่วงน้ำมานี่ก็คือมันสิห่วงเนาะ
โดย
โอ้แบบนั้นพี่น้องเอ้ยเจ้าเจ้าเจ้าผู้เนาะห้านค้าห้านขายเพิ่นก็
อือฮะ
<laughs> พายุมาบ่นึงนี่คือกี่ว่าสิปิวบ่ปิวเนาะ
มันก็หัวได้ว่าจัน
อืมทนอยู่ เอ่อเพราะว่ามุ้งนั่นบ่ โอ้นี่เด้เนาะ
หัว
อ่ามันมัน อันน่าสิเอ่อเด็กตะปูทอนเนาะ
แม่น
<laughs> อ่าโอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยคอยเฮ็ดคอยเอาหยังติ่งไว้เด้อเนาะ
โดย
อืมโดยโดย โอ้ กะอันได้เบิ่งได้ส้มจากช่องของบ่าวจิตบ่ต้าบ่มาหามื้อน่ะ อันได้ยินว่าเจ้าอันป่วยบ่
โดย
เป็น
เป็นคอ
อันเป็นหยัง
คอมันเด้คอมันเป็นไอ้อันนี้
อ๋อ คอกินเลือดบ่
อันบ้านเฮาเขาเอิ้นคอกินเลือดเมืองไทยเขาเอิ้นคอเหนียง
เอ่อ คอเหนียง
เออ
คอเหนียงหรือว่าโรคไทรอยด์บ่เพิ่นเอิ้นโอ้โดยเป็นแต่ดนนะบ่นี่
ไทรอยด์ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นแหละเจ็บเจ็บแล้วไปหาหมอแล้วเพิ่นว่า มันอักเสบ
อืม
เป็นทันไทรอยด์เด้อเพิ่นว่าซี้แหละ
ไปตรวจเบิ่งแล้วเนาะ
โดย
โอ้เบิดเท่าใดไปแต่ละเทื่อ
หมดแสนห้า
แสนห้าสิบพัน
โดย
เพิ่นวางยาให้อยู่บ่
ให้
เอ่อเป็นจั่งใดกินต่อเนื่องอยู่บ่ยา
กินก็
<laughs>
มันกินมันหมดแล้วยาไปแต่โดนแล้วหมดแล้ว
อื
ก็บ่ได้กินแล้วมันหมดแล้ว
มพี่น้องเอ้ย กะอันอันเคสแบบซี่เนาะอันว่าจันเคยไปสัมภาษณ์เพิ่นคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยพูดตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ว่าจันเฮ็ดเปิดช่อง YouTube ช่วยเหลือเนาะ
โดย
ก็สิมีอยู่บ้านเราใหญ่อ่าสาวสาวเมฆบ่เออแม่นแล้วเนาะคอเพิ่น ใหญ่ใหญ่กว่าของเอื้อยหน่อยหนึงเนาะใหญ่กว่ากว่าสาวจวนหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
เออกะแต่ว่าเพิ่นนี่สิเมื่อยไวบ่โรคตัวนี้
เมื่อย
เออ
เฮ็ดหยังก็เมื่อย
เมื่อยเมื่อยไวเนาะเพราะว่ามันมันกินเลือดเฮาพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้เพิ่นเพิ่นมันเพิ่นตรวจเพิ่นหยังเบิ่งแล้วนี่ อ่าเพิ่นเพิ่นว่ามันสิมีหายอยู่บ่
เพิ่นให้เจาะ
ให้เจาะ
ให้เจาะออกกินยาก็คือเก่าเพิ่นว่าหั้นโรคอันนี้หัก
เออ
เจาะออกแล้วเซาเลยเพิ่นว่า
ต้องต้องเจาะต้องผ่าตัดแม่นบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเจ้าเนาะอันนี้ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเด้สบัดนี้เนาะบ่มีเงินมีคำซ้ำ
โดยบ่มีเงินมีคำ
มันต้องใช้เงินหลายสมควรอยู่เดะเนาะ
ก็ใช้ประมาณ สามสี่ ล้านนี่ประมาณนี้แหละ
เอ่อผ่าตัดแม่นบ่
ก็ก็ โดย
โอ้เนาะแต่ว่าเราก็ต้องใช้ค่าคือค่ายาพักฟื้นอีกเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเอ่อเพิ่นก็ตัวผู้เดียวลำพังซ้ำ
ลูกเต้าก็จักสิอยู่นำไผแหละ
<laughs> เออไปตรวจเบิ่งแล้วเนาะ
ตรวจเบิ่งแล้ว
เพิ่นว่าโรคไทรอยด์พี่น้องเอ้ยเป็นคอเหนียง อื
ก็เงินที่บ่าวจันให้นี่แหละไปตรวจก็ได้
ม เออเงินที่อันเหลือจากซื้อที่มื้อนั้นเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยก็อันยาก็เบิดแล้วตอนนี้เนาะ
ยาก็หมดแล้ว
อื มพี่น้องเอ้ยเจ้าอันมีหยังใส่อยู่สู่ลูกสู่เต้ากินแมลงนี่
ยังบ่มีแม่ยังบ่ได้ขึ้นเรือนซ้ำโดยมีแต่ลูกขึ้นมานึ่งข้าว
ยังบ่ได้ไปซ้ำ <laughs> เออโดยเพิ่นมื้อนึงเข้าท่า
โดย
เอ่อได้ยินเจ้าเว้าว่าเพิ่นไล่ที่แล้วบ่ไล่ให้ย้ายแล้วบ่
เพิ่นให้ย้ายหั้นแหละหักเฮ็ดจั่งใดมันบ่มีผู้ย้ายให้
อืมโอ้พี่น้องเอ้ยก็คือตอนนี้นั่นเจ้าของที่เพิ่นนี่อยากให้อัน
ให้ย้ายออกโดย
ม้างเฮือนเนาะให้ม้างเฮือนไปอยู่บนที่ของเจ้าพุ่นเนาะ
โดย
แต่ว่าจักสิเฮ็ดจังใดบัดนี้
จักสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
<laughs> เอ่อมันก็บ่มีเงินจ้างเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้หาบ้านหาเมืองก็บ่ได้บ่
หาเพิ่นก็เว้าค่าใช้จ่ายคันหาก็ได้จักสิไปหา
เออ <laughs> คำว่าม้างนี่มันต้องม้างบ่คือสิยุบไปโลด
ม้างมันก็สิบ่หักเบิดแล้วบัดยานไม้มันเป็นไม้แบบไม้อันนี้นี่ก็มีนี่ๆ
อืม เออ
ไม้ใช้มันไม้บ่ได้ดีดอกเรือนก็ได้
เออ
ถ้าม้างไปก็สิเสียหลายอย่างอยู่
อืมมันก็ต้องมีแนวฮักแนวเพเนาะ โอ้สังกะสีมีหยังมันก็ต้องเพเบิดเลยพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดซะเนาะ
แต่ว่ามีเรือนเก่าเพิ่นจะเอาขายอยู่อยู่นี่
เออ อื
เรือนเก่าเพิ่นน่ะ
ม โดยโดยโดย
เพิ่นอยากขายเพิ่นถามอยู่ถามก็บ่มีเงินแล้ว
<laughs> จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยก็บ่จันมามื้อนี้ก็ตั้งใจมา มาเยี่ยมเบิ่งอาการนี่แหละเนาะ
โดย
แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางประเทศไทยนำเนาะ
โดย
ฝากความคิดฮอดคิดถึงฝากการช่วยเหลือเข้ามาอีกรอบหนึงเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นก็ได้เบิ่งได้ชม ตั้งแต่เอ่อเมื่อก่อนเพิ่นแหละเนาะอ่าที่มาซื้อที่ซื้อดินให้เจ้า
โดย
เอ่อ แล้วก็เพิ่นอ่าคนที่ซอยเจ้าเมื่อก่อนนั่นแหละเนาะสมทบกัน
โดย
อ่าสองท่านพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นส่งมาเป็นส่วนตัวของเพิ่นเองเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นก็บ่ได้ให้ประสงค์ออกนามพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็ อ่าฝากการช่วยเหลือมาทางช่องของบ่าวจันอีกคือเก่าเนาะให้บ่าวจันนี่นำเงินจำนวนหนึ่งมาให้ทางสาวจวนเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เอ่อเพิ่นว่าบ่ต้องออกนามดอกเพิ่นอยู่จังหวัดปราจีนบุรีเด้อ
โดย
เออเพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกนามพี่น้องเอ้ยเอ่อเพิ่นเห็นแต่เพิ่นเป็นเป็นห่วงเนาะคิดตนสงสารลูกน้อยทั้งสอง
โดย สาธุแล้ว
เอ่อ <laughs> อยากช่วยเหลือเจ้าว่าซั่นเนาะเอ่อเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยโดย
โดย ลูกก็บ่สำบาย
อื
ไข้อยู่
ม
หมอน้อยหาไข้
เอ่อเพิ่นปิดแล้วบ่โรงเรียนนางน้อย
ปิดแล้ว
ปิดแล้วปีนี้เนาะปีหน้าปีในพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยก็มีแต่
มื้อวานนี่ก็ขายบัวแม่ลงไปเอาผืออยู่หั้น
อืมบ่คืออยู่ในพู้
ลูกผืออยู่นี่ลูกก็ขายบัว
ว้าเจ้านำบ่ลงไปเอง
โดย
ว้าคือกล้าลงน้ำเลิก
ก็ได้สิประมาณสามแผ่นนี่แหละสี่แผ่นนี่แหละ
ๆสิตำคือ
โดย
สิตำสาดบ่
ตำมาแล้ว
<laughs> เออ
ลอยน้ำเป็นอยู่ลงไปนี่
เออมันก็เลิกเติบอยู่บ่น้ำมันน้ำบักน้ำมันนี่นี่
อ้ายท่วมหัวแล้วอยู่นี่
ท่วมหัวพุ่นแหละเนาะ
โดย
ว้าโตบ่กล้าลงแล้วพี่น้องเอ้ย
ลงไปเอาวานนี้
ผู้หญิงซ้ำเนาะ
โดย
เอ่อเฮือขว่ำเฮือโลมลงหั่นจักสิเอิ้นหาผู้ใด
โดย
<laughs> โอ้อันตรายอยู่ซะเนาะผ้าอันอยากตำสาดเป็นของตัวเองนี่บ่
อยากตำเป็นของตัวเองหั้นแหละ พอได้ปู
เออซื้อเอาบ่ได้บ่
ซื้อก็ เอ้า บ่มีเงินคันว่าเอามาก็ให้หมู่ตำแล้วเพิ่นแบ่งกัน
บ่มีเงินเนาะ อืมโดย
ป้าเลาอยากตำแล้วก็ปันกัน
เออเนาะ
เป็นผู้ไปเอาให้
เจ้าเจ้าอ้าวสามมื้อนี้ก็อ่าบ่าวจันสิเอาเงินมาให้เจ้าพอได้ไปหาหมอเนาะไปซื้อยามากินอ่าต่อเนื่องเด้อเนาะเพราะว่าทางคอเพิ่นก็สังเกตเบิ่งนี่ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเบ่งโอ้
โดย โดย เมื่อก่อนใหญ่กว่านี้แหละ
เจ็บอยู่บ่เป็นอาการแบบใด
เจ็บเด้อว่าจันเจ็บสองมื้อเลยนี่
อื
มื้อวานกับมื้อนี้เจ็บ
มผู้ เออนี่
ยากินหมดแล้วเจ็บ
อืมแต่ว่าอันตอนเพิ่นวางยาให้นี่กินนี่เซาอยู่บ่อันอาการมันนี่
ก็ ไคแหน่
มันบ่เจ็บเนาะ
บ่เจ็บ
อืม
ถ้าเจ็บแล้วแขนนี่ก็ใช้บ่ได้
อื
เจ็บลงน้ำเศษแล้วก็ใช้บ่ได้แขน
ม แบบมันลอยมันหยังไปโลดบ่
โดย มันลอย
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะก็
ใช้การบ่ได้
จักสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เนาะแฮ่งทุกข์มันแฮ่งช้ำอีกซ้ำ
โดย
<laughs> โอ้ยเนาะสำลำพังสิจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก็อ่าหนักพอแฮงแหละเนาะบัดยังมาเป็นโรคเป็นภัยไปซี่อีกพี่น้องเอ้ย
โดย คันว่าเรือนเพิ่นก็ให้เอาออกแหละ
อืมตายพี่น้องเอ้ยมันก็ต้องได้ม้างเด้ซะเนาะ
โดย
อ่าถ้าสิยกไปมันก็ยกบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ค่าสายไฟ
ค่าสายพื้นสายไฟแล้วก็ค่าหัวมันก็หัวหอมเนาะ
โดย
โอ้โดย มันก็ต้องได้ม้างม้างหลังนี้ก็ต้องไปปลุกหลังใหม่อยู่เฮือนอยู่เดินพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะอ่ะสาธุพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังว่ากันอีกที่หนึ่งเนาะมื้อนี้ก็ว่าจันทร์สิมามอบเงินให้เจ้าพอได้ซื้อหือซื้อยาไปหาหมอเบิ่งอีกรอบหนึงเด้อ
โดย
โดยพอบรรเทาเพิ่นซะก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ยเนาะสาวจวนอ่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเคอ่าก็เงินนี่ก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกนามเนาะอ่าเพิ่นฝากมาให้อ่าเป็นห่วงเป็นใยบ่ให้อันบ่จันนี่มาเยี่ยมมาชมเบิ่งสาวจวนอีกแหน่ว่าซั่นเนาะอ่าเพิ่นอ่าเป็นอยู่กันจังใดแล้วอันชีวิตเพิ่นว่าซั่นเนาะอ่าก็ได้ฝากเงินมาให้พี่น้องเอ้ยอ่ะจะเก็บไว้เด้อสาวจวนอ่าเก็บไว้อ่ารักษาตัวเจ้าเนาะ
โดย
อ่าไปแต่ละเทื่อนี่ก็เทื่อละแสนห้าบ่
โดยก็ยืมรถ้เพิ่นแล้วก็ใช้น้ำมันให้เพิ่นหมดสองแสนพู้นแหละพระเจ้า
โอ อืมประมาณสองแสนเนาะ
โดย
อ่านี่ก็คือสิได้หลายรอบอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> เออเนาะกะเงินนี่กะอ่าจักอันบ่จันกะบ่จักชื่อเพิ่นเนาะเพิ่นว่าบ่ให้ออกนามอ่าก็อยากให้เจ้านี่อ่าอวยชัยพรให้เพิ่นเนาะอ่าขอบบุญขอบคุณเพิ่นคือเก่าเด้อเนาะ
โดย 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 โดย
อ่ะบ่ซะนี่แหละ
ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่ใจดีเด้อ
<laughs> โดย
เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร
เจ้า
ให้ลูกหลาน ขอให้คืนไปหาพ่อหาแม่หลายๆโลด ให้มั่งมีช่วยลูกช่วยหลาน
<laughs> โดย
ให้อายุมั่นขวัญยืนบ่ให้เจ็บให้ไข้เด้อสาธุ
โดยสาธุเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย
ขอบคุญขอบคุณ
กะอ่าเพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกนามเนาะเพิ่นบอกแต่ว่า
โดย
อ่าอยู่ประเทศไทยเนาะอยู่ทางฝั่งไทยอยู่ทางจังหวัดปราจีนบุรีว่าซั่นเนาะ
โดย
เออเพิ่นก็ให้การช่วยเหลือผ่านมาทางช่องของบ่าวจันอีกรอบหนึงมื้อนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยกะเงินส่วนนี้ก็หวังว่าอ่าสิได้ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดของสาวจวนได้บ่หลายก็น้อยเนาะอ่าซื้อซื้อยากินเด้อเนาะ
โดย โดย
อ่าบรรเทาพังอาการไปซะก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ แต่หมอเพิ่นว่าต้องผ่าตัดอย่างเดียวเนาะจังสิหาย
เพิ่นว่าผ่าตัดจั่งหายเพิ่นว่า
อื
ก็ใช้เวลาพักฟื้นบ่โดนดอกเพิ่นประมาณอาทิตย์หนึ่งเพิ่นว่าถามเพิ่นแล้ว
ม อืม โดยอันเจ้าไปโรงหมอใดอันนี้
ไอไปคลินิกท่านหมอแวว
อันอยู่ไสเนาะ
แก่งกอก
อยู่ทางแก่งกอกพุ่นบ่
โดย
โอ้โถก็ถือว่าไปจากนี้ไปก็ไกลเติบได้เนาะ
ก็ไกลเติบ้
โอ โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่าไผพาเจ้าไปเจ้าไปผู้เดียวบ่
ท่านหมอแวว ไปกับอ้ายบางเทื่อก็ไปกับอ้ายในเรือนนี่แหละบางเทื่อก็ขี่รถไถไป
อืม โดย โอ้พี่น้องเอ้ยลำบากแน่ซะเนาะอ่านี่แหละอ่ามามื้อนี้ก็อากาศก็มืดก็มัวพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายามยามฝนเนาะอ่าว่าจันทร์มาตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าทางสาวจวนเพิ่นก็กำลังสิเตรียมเก็บห้านพอดีเมื่อกี้นี้เนาะ
โดย
<laughs> นี่เด้ขายดอกบัวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็พอได้อ่าซื้อไปได้เพียงนัวเนาะบรรเทาไปวันๆพี่น้องเอ้ยอ่าบัดนี้บัดยังมาเจ็บมาเป็นมาอ่า แบบนี้อีกเนาะอ่าโอ้ลำพังสิหาซื้อข้าวต้มขนมอ่าให้ลูกให้เต้ากินก็ลำบากอยู่แล้วอ่าบัดยัง อ่ามาเป็นโรค อ่าโรคข้าวเหนียงอีกเนาะโอ้ยโดยโดย อ่าแฮงทุกข์บัดแฮงซ้ำบัดนี้พี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังใดว่าจันกันเนาะ
โดย
<laughs> อ่ะจังใดก็สู้ๆเนาะถ้าชวน
โดย
อ่าชวนเรื่องเฮือนเรื่องซ่านก็ อืมพังไปก่อนเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ว่าจันก็อ่าสิลาสาวจวนไปก่อนเออแต่ว่า อันใบอันดอกบัวเพิ่นก็ยังบ่เบิดพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าซะเนาะเดี๋ยวว่าจันสิซื้อซอยเด้อซะเด้อ
โดย
อ่าเป็นเงินของว่าจันเองบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะอันยังเท่าใดสะจวนมัดให้อันแน่บ่ต้องบ่ต้องฮักก็ได้เนาะอืมอ่าสิเพิ่นก็สิได้เมื่อพี่น้องเอ้ย ถ้ามันบ่เบิดไปซี่แล้วเจ้าเฮ็ดนี่ได้
บ่หมดก็เอาเมือแช่เมี้ยนขายอีกมื้ออื่น
เออเอามือแช่ไว้ขายมื้ออื่นต่อ โอ้มัดแน่ๆอันเจ็ด เจ็ดกำบ่
เจ็ดมัด
อืมเจ็ดมัดเนาะ เออพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวบ่จันสิซื้อเพราะว่าอันเมียของบ่จันก็มักกินอยู่ว่าซั่นเนาะแซ่บว่าซั่นของสาวจวน
โดย เออ
มันหวานเด้พี่น้องมันบ่ขมเด้เนาะ เออ <laughs> ก็ สิซื้อมาต้อนเพิ่นเออครับอ่าส่วนตัวของบ่จันเองก็บ่บ่ค่อยกินปานใดเนาะเพราะว่ามันบ่จันบ่ค่อยมักปานใดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็กินอยู่เนาะก็บ่ถึงขั้นว่ามัก <laughs> โดยบ่ต้องใส่ก็ได้เนาะเอาเมื่อแบบไปซี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเออโอเคเดี๋ยวบ่จันสิจ่ายเพิ่น
โดย บ่ใส่ถุงยางบ่ว่าซั่น โดย
เอ่อ ขายมัดละ สิบพัน กีบพี่น้องเอ้ยทางสจวนเพิ่นขายเนาะ
โดย
อ่าก็ประมาณสี่สิบบาทอันหนึงพี่น้องเอ้ย เออเนาะก็ อ่าก็บ่ได้คิดอยากขายแนวอื่นนำบ่อันสาวจวน
ก็คิดหั้นแหละหากเฮ็ดได้ใดอยากคิดอยากขายร้านแบบมีร้านแบบเป็นของตัวเองอยากขายพวกตำบักหุ่งปิ้งปลา
<laughs> ตำบักหุ่งปิ้งปลาเนาะ
ต้มหอยไปซี้แหละค่ะ
เอ
คันว่ามีเงินก็สิเฮ็ดลงนี่แหละนี่
อ อืมเฮ็ดเออเหมาะอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอ่อเฮ็ดตามนี่เฮ็ดเป็นอันเฮ็ดปลุกร้านกระเทิบออกไปใหญ่ๆอีกสักหน่อยแล้วก็
โดย
อ่าตำบักหุ่งบักฮอยเนาะปิ้งปูปิ้งปลาขายเพราะว่าคนก็
โดย
อ่ามาดินมาเที่ยวพี่น้องเอ้ยเป็นสถานที่อ่าท่องเที่ยวเนาะสุยเพิ่นเอิ้นสุย
เพราะว่าเดี๋ยวบัวหมดแล้วก็หาทางใหม่แหละ
เอ่อ จักสิเฮ็ดหยังเนาะก็เว้าเรื่องเงินเรื่องคำนี่แหละเนาะ <laughs> มันบ่มีเงินพี่น้องเอ้ยอ่าบ่มีทุนแล้วก็อ่าคิดได้อยู่ทางสาวจวนก็คิดคิดอยากเฮ็ดอยู่เนาะ
โดยเว้าเรื่องเงินเรื่องคำจัก แหละ อยากเฮ็ดเพราะว่าเคยเฮ็ดร้านอาหารมาก่อนแต่กี้
อืม โอ้เจ้าก็เคยเฮ็ดร้านอาหารบ่
โดย
เอ่ออยู่ไทยพุ่นบ่
เคยแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นก็อยากได้ไปเป็นอันแม่ครัวให้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแต่ว่าลูกบ่มีผู้อยู่นำแล้วบ่ได้ไปอยู่เฮือแพนี่
อื ม อื ม เอ่อ ยากลูกนำเนาะ
เฮือแพเจ๊น้อยนี่
เอ่อเฮือแพบ่อนเพิ่นอ่าขายอยู่นี่บ่อยู่ตลาดนั้นอ่านี่พี่น้องเอ้ยเออ
โดย เมื่อแล
<laughs> เจ้าเจ้าเจ้าอ่ะซะเนาะอันจังใดก็ค่อยไปเนาะค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าถ้าอ่า อ่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยจังใดมาเดี๋ยวว่าจันก็สิมาหาอีกรอบหนึงเนาะ
โดย
สำหรับมื้อนี้ว่าจันก็ซื้ออันดอกบัวช่วยเพิ่นซะก่อนเนาะอ่ะเอาให้แสนหนึ่งเด้อ
โดย โด
เอาบ่ต้องทอนเด้อเนาะเอาไว้ซื้อขนมให้น้องน้อยเพิ่น
ย โดยขอบใจบ่จันหลายๆ
ฝากความคิดฮอดคิดถึงสาวอันสาวน้อยเพิ่นแหน่กับน้องน้อย
เออ
<laughs> เอ่อมื้อหนึ่งข้าวท่าแม่เนาะ
ถามหาไอ้จันคือบ่มาไอ้จันคือบ่มาเห็นไอ้แสนมาก็ดีใจหลาย
อืมโดย โดย
ไอ้แสนเอาข้าวมาให้สอบหนึ่ง
โอ้เพิ่นเอาข้าวมาให้บ่
โดยเพิ่นเอาข้าวมาให้
อื มโดยโดยโดย
ข้าวสอบหนึ่งกับเงินแสนหนึ่งเพิ่นให้
เจ้า โอ้พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าซะเนาะเรื่องเฮือนเรื่องซานก็ อ่า จังว่ากันทีหลังเนาะค่อยเป็นค่อยไปก่อนพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดซะโอ้ช่วงนี้ก็
โดย
มันฟ้าลมฝนตกเนาะอื
ฟ้าฝนตกกันท่วมตารางว่าจันเปื้อน
ม โอ้
เอาเอาไม้ห้องเวลาลูกย่างเข้าไป
<laughs> อืมโอ้ยเนาะว่าจันก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย
ค่ะ โดย
แต่ว่าช่วงนี้คือสิท่วมอีหลีเนาะเพราะว่ามันเป็นไร่นา
ว่ามัน ตกแล้วน้ำมันหงลงหั่นแล้วก็ละเฮือนนั่นไหลมาเฮือนนี้ไหลมาแล้วก็ลงหั่นหมด
เอ อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาไม้ห้องให้ลูกย่างเข้าไป
เออ
หนทาง
ระมัดระวังเด้อเนาะ
โดย
อ่ะสู้ๆพี่น้องเอ้ยอ่ะสำหรับมื้อนี้บ่าวจันก็เมาอันดอกบัวซอยซำนี้ก่อนเนาะ
โดย
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเพิ่นช่วยจั่งใดมาอ่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากอ่าให้การช่วยเหลือมาอีกเดี๋ยวว่าจันสิมาหาอีกรอบหนึงเด้อ
โดย
โดยจำมื้อนี้ก็สิกลับบ้านบ่บัดนี้
ก็กลับแล้วโดย
กลับแล้วเนาะเอ่อที่มีหยังแหน่สิเอาเมื่อ
บ่ได้มีหยังมีแต่น้ำกับกระทะ
เออโอเคซะเนาะถือว่าเบิดแล้วดอกบัวกันเนาะ
โดย
อ่าโอเคสำหรับมื้อนี้บ่าวจันก็ลาก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
โดยโชคดีเนาะอ่าให้ไปหาหมอซะเด้อเนาะ
โดย โดย
ให้หายไวๆพี่น้องเอ้ยโรคภัยกันเนาะโอ้ยโดย
สาธุ ให้อยากหายให้อยากอยู่กับลูก
เอออ่าถ้ากินคือกินยาเนาะถ้ามันอาการบ่ดีขึ้นจังว่ากันอีกทีหนึงเนาะ
โดย
โดยโดยอ่ะสบายดีเด้อสำมื้อนี้
เจ้าสบายดี
โดยสบายดีขอบใจเด้อ <laughs> อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้ก็บ่าวจันมามอบเงินให้ทางสาวจวนเพิ่นพอได้ไปหาแพทย์หาหมออีกรอบหนึงเนาะอ่าก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีอ่าอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกนามแต่อย่างใดเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินผ่านมาทางช่องของบ่าวจันพี่น้องเอ้ยให้บ่าวจันนี่อ่ามาหาทางสาวจวนอีกรอบหนึงเนาะอ่าก็พอได้ซื้อคือซื้อยากินพี่น้องบรรเทาไปก่อนเนาะเพิ่นก็โอ้ยเป็นคอ อ่ากินเลือดหรือว่าข้อเหนียงพี่น้องเอ้ยอ่าโรคไทรอยด์เนาะ
หัวใจ ไม่
อืม เออเนาะ โดยก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่าสำหรับโรคนี้ก็ อ่ามันต้องผ่าตัดอย่างเดียวว่าซั่นพี่น้องอ่าเพิ่นจังสิหายเป็นปกติว่าซั่นเนาะถ้ากินหือกินยานี่ก็บรรเทาได้อยู่เนาะความเจ็บ อืมก็มันก็บ่เซาบ่ขาดนะพี่น้องเอ้ยต้องกินยาแบบต่อเนื่องตลอด เออแต่ก็โรคนี้เนาะเท่าที่ว่าจันเคยสัมภาษณ์มาก่อน อ่า จะเมื่อยได้พี่น้องเอ้ยอ่าไปเพลียแบบบ่มีเหือมีแฮงเฮ็ดหยังก็เมื่อยไวว่าซั่นเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย เออสำหรับสาวจวนเพิ่นนี่ก็ โอ้ลำบากแล้วซะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจักจั่งใดสิหาเงินเลี้ยงลูกสองคนแล้วก็สิหาเงินอ่าซื้อหือซื้อยากินของตัวเองอีกเนาะโอ้ย โดยโดยโดยอาชีพเดียวที่สาวเพิ่นมีตอนนี้ก็คือขายดอกบัวพี่น้องเอ้ยเออนี่เนาะที่ว่าจันเมาซอยเพิ่นมื้อนี้แหละ อ่าถ้าเบิดหน้ามันนี่ก็จักสิขายหยังว่าซั่นเนาะ เอ่อเพราะว่า สิขายหมากหุ่งตำส้มตำตำ อ่าตำหมากหุ่งปิ้งปลาหยังก็มันต้องเว้าเรื่องทุนเนาะพี่น้องเนาะต้องทุนต้องใช้ทุนอ่าซื้อครกซื้อสากซื้ออ่า ที่หลังพื้นดังไผเนาะอ่าต้องสร้างห้านใหม่ให้มันใหญ่กว่าเก่าอีกเนาะ อ่ากะทางสาวจวนเพิ่นก็ อยากเฮ็ดอยากสร้างอยู่ว่าซั่นแต่ว่ามันเว้าเรื่องเอ่อ เอ่อบ่มีเงินนี่แหละเนาะบ่มีทุนพี่น้องเอ้ยโอ้ยจักสิว่าจังไดเนาะ อ่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ บ่าวจันก็มามอบเงินให้ทางสาวจวนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นจำนวนเงินก็หนึ่งล้านพี่น้องเอ้ยก็อ่าต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยอ่าอยู่ทางจังหวัดปราจีนบุรีเนาะอ่าเพิ่นก็มีใจเมตตาพี่น้องเอ้ยส่งเงินมาให้บ่าวจันให้บ่าวจันนี่มามอบให้ทางสาวจวนเพิ่นในมื้อนี้เนาะอ่าก็ทางสาวจวนเพิ่นก็สิได้นำส่วนนี้เงินส่วนนี้ไป อ่าซื้อยาหาแพทย์หาหมออีกเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยโดยโดยโดยเออก็สิ่งสำคัญเนาะพี่น้องเนาะอ่าเฮือนของเพิ่นนี่ตอนนี้เนาะอ่าเพิ่นว่าอยากให้ม้างแล้วว่าซั่นเจ้าของที่เพิ่นเนาะอ่าอยากให้ม้างไปอยู่พูนไปอยู่บนที่ของตัวเองพุ่นแหละว่าซั่น เออแต่ว่ามันก็ต้อง เอ่อเพิ่นก็จักสิหาไผเนาะหาพี่หาน้องก็อ่าบ่ค่อยมีไผว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่ามันก็ต้องเว้าเรื่องเงินบัดนี้เนาะ โอ้ยโดยโดย อ่ะเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสาวจวนอีกเนาะพี่น้องเนาะ สู้ต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย เออ กะมื้อนี้เนาะบ่าวจันก็ต้องขอขอบุญขอบคุณขออวยชัยอวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีที่มีใจเมตตาเนาะส่งเงินมาให้บ่าวจันเนาะขอให้อ่าท่านจงมีแต่ความสุขกายสบายใจพี่น้องเอ้ยเนาะปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะอ่ากะ บขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้เนาะบ่าวจันก็อาศัยรถบ่าวบุญมาพี่น้องเอ้ยอ่ามานํกันสี่คนเนาะ
อ๋อว่าจันไปมายังมานั่น
<laughs> เฮ็ดหยังกันนะบ่าวบุญ
ที่หนังควาย
โอ้โตมาผู้พี่น้องเอ้ย <laughs> กำลังจีหนังสิกินข้าวเที่ยงว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เออเนาะอ้าวสบายดีเด้อเดี๋ยวว่าจันสิลงไปกินน้ำ <laughs> อ่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ว่าจันก็ต้องลาพี่ลาน้องสำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยไว้พบไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ว่าจันต้องกล่าวคำว่า สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวจันเฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้อีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้บ่าวจันเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วพี่น้องลาพี่ลาน้องสำนี้ก่อนไปเด้อเด้อสบายดี